ฟังดีๆเด้อ มื้อนี้สิมาฝากไปถึงไอ้พวกกะเทยผมยาวที่หมั่นหน้าว่าเจ้าของงามคัก มาด่าพวกฉันว่าหัวโปกจั่งซั้นหัวโปกจั่งซี้ งามตายอีห่ามึงเอ้ย ตั้งใจฟังไว้ดีๆนะ โดยเฉพาะหมวยลิลลี่โซฮอตนะ อย่าหมั่นหน้าหลาย ถึงหัวสิโปกกะโปก มีราคา โปกแบบดารา โปกแบบซุปตาร์อินเตอร์ บ่มีไผย่องก็ย่องเจ้าของก็ได้เด้อ บ่ได้สะออนจักเม็ดนะเธอ ไผสิอยากเจอก็ลองเบิ่ง ถึงผมสิสั้นก็มันบ่ทันได้ยาว สิให้ไปต่อร้านเขา เฮ้ย บ่เอาคือกันละเด้อ เงินใช้อยู่บ้านก็ยังขอแม่ใช้อยู่แหมเธอ ถึงฉันสิผมสั้นเต๋อ ก็งามกว่าเธอก็แล้วกัน เว้าไปเว้ามาสิหาว่าฉันน่ะมโน ถึงฉันโตเล็กกะโปโล ก็บ่ได้โง่ปานนั้น เงินให้ผู้ชายบ่เคยมีในความคิด รุ่นพวกฉันน่ะมันยังฟิต สิหาซื้อกินเฮ็ดหยัง ประสาผู้ชายประดับเทื่อเดียวก็แล่นวืนวันแอ๊บแบ๊วน่ารักแบบพวกฉัน ผู้ชายแย่งกันสิตายค่ะ กะเทยผมยาวก็ว่าเจ้าของงามคัก ถามผู้อื่นก่อนบ่คะ แน่ใจเหรอว่างามกว่าพวกฉันน่ะ ผมยาวหน้าผีก็มีมากมายคือกัน หัวโปกน่ารักแบบพวกฉัน รับประกันไม่มีสารพิษแน่นอนค่ะ เดี๋ยวๆ เซาเว้าสิหาว่าฉันโจมตี เดี๋ยวๆ เซาเว้าสิหาว่าฉันโจมตี ก็แค่อยากให้คิดเบิ่งดีๆ ว่าแต่กี้อะพวกเธอเป็นหยังฮะ ก่อนผมสิยาวก็เคยเข้าบาร์เบอร์ ทำมาเป็นเลิศเลอ เบปากใส่พวกฉันนะคะ สิบอกให้นะว่าเฮาน่ะพวกเดียวกัน อย่าหมั่นหน้าปานนั้น อีกสักวันฉันนี่แหละทิฟฟานี่ บอกแล้วเตือนแล้วในฐานะน้องเตือนพี่ คันบ่เข้าใจอีหลีน่ะ แนะนำให้เซากินยาคุมเด้อเอื้อยเด้อ <laughs> อันนี้คือคำเตือนจากหัวโปกนะคะ เตือนแล้วนะ
ครับ สำหรับเพลงเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นเพลงแต่งขึ้นเล่นๆ ขำๆ นะครับ ก็อย่าไปคิดหยังหลายเนาะ ก็ถือว่าม่วนๆ กันไปนะครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามนำกันแล้วกันนะครับ สำหรับ Facebook Likit Ruangnong นะครับผม พิมพ์เป็นภาษาไทยครับ แล้วก็ Socialcam นะครับ พิมพ์ว่าสืบศิลป์แดนอีสาน เป็นภาษาไทยคือกันครับ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะครับ ก็ YouTube พิมพ์ว่ากะเทยไทบ้านผู้กำกับนะครับผม ก็จะโชว์ช่องทางของผมขึ้นมาเลย จั่งใดก็ฝาก follow ฝากติดตามกันนำกันแล้วกัน ติดตามกะเทยไทบ้าน 4 พร้อมนะครับ เร็วๆ นี้เดี๋ยวก็ได้เบิ่งกัน ไปแล้วครับ